หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน พระราชนิพนธ์ เรื่องผีสั้นๆ และประชุมพระราชนิพนธ์ แสดงในวันสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยี่สิบหก มีนาคม กิจกรรมส่งเสริมการอ่านตามรอยพระราชจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขั้นตอนในการจัดกิจกรรม แนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้นักเรียนได้อ่าน เรื่องพระราชนิพนธ์เรื่องผีสั้นๆ และประชุมพระราชนิพนธ์ แสดงในวันสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยี่สิบหก มีนาคม ให้นักเรียนอ่านเรื่องผีสั้นๆ ในแต่ละเรื่องของผี แล้วออกมาสรุปจากสิ่งที่อ่านพร้อมเล่าประสบการณ์เรื่องผีของแต่ละบุคคล จากนั้นให้นักเรียนเล่นเกมทายผีชนิดต่างๆที่ปรากฏในคำใบ้ จากหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องผีสั้นๆ และประชุมพระราชนิพนธ์ แสดงในวันสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยี่สิบหก มีนาคม สาระสำคัญของหนังสือที่ใช้จัดกิจกรรม เป็นเรื่องผีสั้นๆ ที่ผู้อ่านสามารถเข้าถึงเนื้อเรื่องได้โดยง่าย และเด็กมีความชื่นชอบ ซึ่งเกี่ยวโยงกับทัศนคติพื้นฐานที่เด็กรับรู้โดยทั่วไป โดยมีการบูรณาการให้เข้ากับกิจกรรมภายในชั้นเรียน ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางลักษณะทางกายภาพ หรือการให้ความร่วมมือระหว่างผู้เรียนและผู้นำหน้าชั้นเรียน ข้อคิดที่ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจ หนึ่ง ผู้เรียนทุกคนมีจินตนาการจากการร่วมกิจกรรม สอง ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน จากการอ่านพระราชนิพนธ์เรื่องผีสั้นๆ และประชุมพระราชนิพนธ์ แสดงในวันสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยี่สิบหก มีนาคม สาม เพื่อพัฒนาทักษะทางกายภาพ และพัฒนาทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างสร้างสรรค์ และ สี่ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนหรือเยาวชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการทำกิจกรรม เช่นการอ่านหนังสือซึ่งเป็นการส่งเสริมศักยภาพสูงสุด เพื่อต่อยอดทักษะด้านอื่นต่อไป